สวัสดีครับผมรุ่นนี้นะครับผมเป็นชื่อว่ารุ่น Super Big นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนัก เก้าสิบ กิโลขึ้นไปนะครับผมเป็นรุ่นไซส์ใหญ่พิเศษครับผม เบาะที่นั่งกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็มีเบาะนะครับผมเป็นเบาะรองนั่งครับผมฟองน้ำครับผม ช่วยให้นั่งสบายขึ้นนะครับผม คันนี้นะครับผมพิเศษจากคันอื่นตรงที่โครงสร้างนะครับผมเนี่ยเขาจะหนากว่ารุ่นทั่วไปครับผม แล้วก็คันนี้นะฮะ พิเศษตรงที่พนักพิงหลังเขาสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อแปดนิ้วนะครับ นี่ฮะให้ดูจากด้านข้างได้เลยครับผม รุ่นนี้นะครับผม ที่วาง เท้านะครับผมสามารถปรับระดับลงได้อีกนะครับผมสามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับผมแล้วก็แผ่นวางเท้านะครับผมสามารถเลื่อนความยาวได้อีกนะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับผมตรงที่ คันนี้สามารถปรับระดับที่วางแขนได้นะครับผมอยากได้ตรงไหนเราก็ ล็อกได้เลยครับผมนี่ฮะจะเป็นไกล็อกนะครับผมตรงนี้ คันนี้จะเป็นแม็กพลาสติกยี่สิบสี่นิ้วครับผม ช่วยในการรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับผม คันนี้นะฮะจะไม่สามารถพนับพับพนักพิงหลังได้นะครับผมแต่ว่าช่วยในเรื่องความแข็งแรงได้เยอะเลยครับผม แล้วก็ รุ่นนี้นะครับผม เอ่อรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแต่ว่าจริงๆอยากให้ผู้นั่งไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับผมเพราะจะทำให้รู้สึกว่าอึดอัดเกินไปนะครับผม คันนี้นะครับ สามารถเปิดด้านข้างได้ครับผมนี่ครับเปิดด้านข้างได้สองข้างเลยครับผมนี่ แล้วก็สามารถเปิดที่วางเท้าได้ครับผม สะดวกเหมาะกับการลุกนั่งสำหรับคนตัวใหญ่ได้เยอะเลยครับผมแล้วก็สามารถเข้าโต๊ะอาหารได้ด้วยนะครับผมสามารถยกออกด้วยได้ด้วยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ เวลาเอาเก็บก็ ตบกลับมาได้เลยครับผม อันนี้ก็เอาลงได้ปกติเลยครับผม เวลาพับนะครับผมคันนี้ให้เอาที่แผ่นวางเท้าขึ้นนะครับผมสองข้างเลย แล้วก็ยกเบาะออกก่อนนะครับผม นี่ฮะยกผ้าตรงกลางขึ้นได้มาเลยครับผมกดผ้าลงไปบีบเข้าหากันได้เลยครับ แล้วก็ เปิดแผ่นวางเท้าออกได้เลยครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับผมให้มีพื้นที่ในการใช้สอยได้มากขึ้นนะครับผม หรือว่าเราจะยกออกมาไว้ด้านบนเลยก็ได้ครับผมอย่างนี้ ส่วนเวลากางนะครับผม ให้ใส่จากด้านข้างครับผมมันจะเป็นรูเสียบเลยครับผมปุ๊บคล้องเข้ามาตบเลยครับผมปุ๊บ กางผ้าตรงกลางเลยครับผมนี่ครับกดผ้าเอามือไว้ด้านในนะฮะ แล้วก็วางเบาะลงไปเลยครับผม ถึงแม้จะเป็นรุ่นใหญ่แต่ว่าคันนี้เข็นลื่นมากเลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวผมเทียบกับไซส์ปกติให้ดูอีกทีนึงนะฮะนี่ฮะ ขอบคุณนะครับ